แต่ว่าเราก็กินอาหารเสริมไปด้วยเนาะ เมื่อวานก็ไปรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ของ น้ำร้อนร้อนยังโอเคร้อนแล้วนะ ตื่นมาก็ลงคลิปส่ง พี่มาร์คเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะ ก็ส่งคลิป ก่อน ก็ อันนี้ก็ใส่ถั่วเหลืองด้วย ขอบคุณที่รับชมค่ะ เราก็ต้อง กินนะคะเพื่อน อันนี้ของลูกสาว หนูนี่นะคะ ให้ลูกสาวตัวเองนะคะ ไหนเนาะไม่ได้เอา ก็ส่งคลิป ก่อน ก็ อันนี้ก็ใส่ถั่วเหลืองด้วยเราไม่บอกยี่ห้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ขอบคุณที่รับชมค่ะ ข้าวก็มีประโยชน์นะ ก็ส่งคลิป ก่อน ก็ อันนี้ก็ใส่ถั่วเหลืองด้วยแป๊บนึงนะคะ เราต้องบำรุงตัวเอง จะรอกินข้าวแล้ว ข้าวก็มีประโยชน์นะแป๊บนึงนะคะ เราต้องบำรุงตัวเอง จะรอกินข้าวแล้ว ถั่วเหลืองที่ว่าเขาทำสำเร็จรูปก็ไม่อร่อยเหมือนที่เราไปซื้อค่ะ แต่ว่าเราต้อง กินอาหารเช้า ต้องบำรุงร่างกายของ กล้วย กล้วยมีประโยชน์นะคะกล้วย น้ำว้า กินกาแฟกันค่ะ สวัสดียามเช้านะคะจะกินอาหารเช้าค่ะหนูสองลูก หนูสองลูกแม่สองลูกนะคะ ก็ส่งคลิป ก่อน ก็ อันนี้ก็ใส่ถั่วเหลืองด้วยกินอาหารเช้า กินกาแฟ กิน ตัวเองนะคะ ไหนเนาะไม่ได้เอา กล้วยมีประโยชน์นะคะกล้วย น้ำว้า กินกาแฟกันค่ะ ก็กิน <laughs> กาแฟไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมนะเพื่อนๆแต่ว่าเราก็กินชอบเนาะเป็นอะไรที่ชอบ แต่นะคะ กาแฟใส่ถั่วเหลืองที่สำเร็จแล้วเนาะ ใส่ถั่วเหลืองด้วย แป๊บนึงนะคะ เราต้องบำรุงตัวเอง จะรอกินข้าวแล้วตัวเองนะคะ ไหนเนาะไม่ได้เอานะคะ กาแฟใส่ถั่วเหลืองที่สำเร็จแล้วเนาะ ใส่ถั่วเหลืองด้วย กินอาหารเช้า กินกาแฟ กิน กล้วยมีประโยชน์นะคะกล้วย น้ำว้า กินกาแฟกันค่ะ กล้วยมีประโยชน์นะคะกล้วย น้ำว้า กินกาแฟกันค่ะ กินอาหารเช้า กินกาแฟ กิน ก็ส่งคลิป ก่อน ก็ อันนี้ก็ใส่ถั่วเหลืองด้วยจะมีแรงมันไม่มีค่ะมันต้องกินหลายๆอย่างเนาะ กินของบำรุงกินถั่วเหลืองด้วย กาแฟ น้ำร้อนร้อนยังโอเคร้อนแล้วนะ ตื่นมาก็ลงคลิปส่ง พี่มาร์คเลยนะคะเพื่อนๆก่อน กินถั่วเหลืองถั่วเหลืองที่ เป็นซองๆมานะคะเพื่อนๆ มีอะไรนะคะ กาแฟใส่ถั่วเหลืองที่สำเร็จแล้วเนาะ ใส่ถั่วเหลืองด้วย แล้วจะมีแรงมันไม่มีค่ะมันต้องกินหลายๆอย่างเนาะ กินของบำรุงกินถั่วเหลืองด้วย กาแฟเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะ เราต้อง กินอาหารเช้า ต้องบำรุงร่างกายของ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะ เขาจะมีแรงมันไม่มีค่ะ มันต้องกินหลายๆอย่างเนาะ กินของบำรุงกินถั่วเหลืองด้วย กาแฟกินอาหารเช้า กินกาแฟ กิน นะคะ กาแฟใส่ถั่วเหลืองที่สำเร็จแล้วเนาะ ใส่ถั่วเหลืองด้วย ของมากินก็ขอบคุณทางรัฐนะคะ ขอบคุณ น้ำร้อนร้อนยังโอเคร้อนแล้วนะ ตื่นมาก็ลงคลิปส่ง พี่มาร์คเลยนะคะเพื่อนๆก่อน แป๊บนึงนะคะ เราต้องบำรุงตัวเอง จะรอกินข้าวแล้ว น้ำร้อนร้อนยังโอเคร้อนแล้วนะ ตื่นมาก็ลงคลิปส่ง พี่มาร์คเลยนะคะเพื่อนๆตัวเองนะคะ ไหนเนาะไม่ได้เอา แป๊บนึงนะคะ เราต้องบำรุงตัวเอง จะรอกินข้าวแล้ว ข้าวก็มีประโยชน์นะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ จะกินอาหารเช้าค่ะ หนูสองลูก หนูสองลูก แม่สองลูกนะคะ เราก็ต้อง กินนะคะเพื่อน อันนี้ของลูกสาว หนูนี่นะคะ ให้ลูกสาวตัวเองนะคะ ไหนเนาะไม่ได้เอาก่อน ก็ส่งคลิป ก่อน ก็ อันนี้ก็ใส่ถั่วเหลืองด้วย กินอาหารเช้า กินกาแฟ กิน ตัวเองนะคะ ไหนเนาะไม่ได้เอาแต่ว่าเราก็กินอาหารเสริมไปด้วยเนาะ เมื่อวานก็ไปรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ของนะคะ กาแฟใส่ถั่วเหลืองที่สำเร็จแล้วเนาะ ใส่ถั่วเหลืองด้วย กล้วยมีประโยชน์นะคะกล้วย น้ำว้า กินกาแฟกันค่ะ น้ำร้อนร้อนยังโอเคร้อนแล้วนะ ตื่นมาก็ลงคลิปส่ง พี่มาร์คเลยนะคะเพื่อนๆของมากินก็ขอบคุณทางรัฐนะคะ ขอบคุณ เราก็ต้อง กินนะคะเพื่อน อันนี้ของลูกสาว หนูนี่นะคะ ให้ลูกสาวก่อน